อ่ะทีนี้จะมาเฉลย ข้อสอบ TESET ของนักเรียนที่ไปสอบมา เมื่อเช้านี้ ตอนเวลา สิบ โมงถึงเที่ยง ปีการศึกษา หกเจ็ด ของ ประถมตอนปลาย ป สี่ ถึง ป หก ทีนี้ข้อสอบก็เพิ่งได้มาเร่งด่วน เพราะฉะนั้น จึงขอเฉลยเฉพาะที่ นักเรียนคิดว่ายากที่สุดก่อนนั่นคือ Grammar ในส่วนที่เป็น Part Error เดี๋ยวก็จะค่อยๆเก็บตามไป ส่วนนี้จะเริ่มต้นที่ข้อ สี่สิบเอ็ด ข้อที่ สี่สิบเอ็ด นั้นพิจารณาดูแล้วเนี่ย เห็นว่า มันมี keyword คือคำว่า at the moment แปลว่าขณะนี้ แต่มันมีสองประโยค มีประโยคอีกประโยคซ้อนมาโดยใช้ so ซึ่งเป็นประโยค compound คำเชื่อมอันนี้เป็น coordinate conjunction ประเด็นอยู่ที่ประโยคนี้มันมีคำว่า at the moment เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จึงตอบข้อที่สอง ต้องใช้เป็น present continuous ในความหมายของข้อนี้ บอกว่า ปีเตอร์ นิสัยของเขา like ตามด้วย verb ing หรือ gerund จะบอกนิสัย นะครับ นิสัยของเขาเนี่ยชอบ ขี่จักรยาน ดังนั้นณตอนนี้ช่วงนี้ เขาเลยกำลังขี่จักรยานเนี่ย ไปเรียน เห็นว่าไอ้คำว่า to study เนี่ยมันไม่มีผิดอะไร เพราะว่ามันบอกจุดประสงค์ว่า ride his bicycle to study ขี่จักรยานไปเพื่อ อันนี้เป็น infinitive บอกจุดประสงค์ มันก็ไม่ผิดอะไร แต่มันมี keyword คือบอกถึงอตอนนี้หมู่นี้ช่วงนี้ กำลังกระทำอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแก้จาก present simple tense นั้นนะ ให้เป็น present continuous คือ is riding ตัด e ก่อน แล้วเติม ing ถึงจะถูกต้อง ต่อมาในข้อที่ สี่สิบสอง สี่สิบสอง เห็นว่าประโยคนี้ก็เป็น compound sentence อีกนั่นแหละ อันนี้เป็น compound sentence แบบให้โซให้เหตุให้ผล แต่ but มีลักษณะแย้งกัน เราก็มาดูประโยคแรกบอกว่า I don't have เห็นว่าประโยคแรกนั้นเป็นประโยคปฏิเสธ don't have แต่คำว่า some มันจะใช้กับประโยคบอกเล่า และประโยคคำถามบางประเภท เช่นประโยคเช่นประโยค เช่นประโยคเสนอแนะหรือเชิญชวนเช่น Would you like some นะ Would you like some นะจะใช้คำว่า some Would you Would you like some นะแล้วต่อด้วยคำนามอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นในที่นี้มันเป็นประโยคปฏิเสธของมัน มันจะต้องใช้คำว่า any ไม่ได้ใช้คำว่า some นะ เพราะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่สอง แก้จาก some เป็น any I don't like any oranges but I have some bananas เห็นว่าไอ้ประโยคที่สองนั้น เขาเป็นประโยคบอกเล่า จึงใช้ some ไม่ผิดอะไรนะ ต่อมา ต่อมา ข้อที่ สี่สิบสาม สี่สิบสาม จะเห็นว่าข้อนี้ก็ดูไม่ได้ยาก Please tell me how many homework แต่ homework มันเป็นนามนับไม่ได้ noun uncount หรือ uncount noun นามที่มันนับไม่ได้ มันจะใช้ many ไม่ได้ ถ้าอยากจะใช้คำบอกปริมาณกะคำนามที่นับไม่ได้ ต้องใช้คำว่า much many มันใช้กับคำนามที่นับได้พหูพจน์ ข้อนี้จึงผิดข้อที่หนึ่ง จึงต้องเลือกข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องแก้จาก many ให้เป็น much กรุณาบอกฉันว่า บอกฉันหน่อยว่ามีการบ้านมากเท่าไหร่ ที่คุณจะต้องทำในวันหยุดสัปดาห์ อันอื่นก็ไม่เห็นมันจะมีปัญหาอะไร have to แปลว่า have ตามด้วย infinitive to infinitive แปลว่าจำต้องนะจำต้องนะ weekends เขาเติม s ก็แปลว่าทุกๆวันหยุดนั้นๆ อันนี้วันหยุดสัปดาห์ก็เติม s เข้าไปทุกๆนะตรงนี้ประธาน you ก็ไม่ผิดอะไรเขาก็ถูกแล้วนะต่อไปข้อที่ สี่สิบสี่ ในข้อที่ สี่สิบสี่ นั้นเห็นไม่เด่นชัดในเรื่องของ grammar แต่ต้องดูในเรื่องของความหมายนะต้องดูในเรื่องของความหมาย เพราะว่า in the neighbor neighbor แปลว่าเพื่อนบ้าน อาจจะเป็นเพื่อนบ้านเราหรืออาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ได้แต่มันมีความหมายแปลว่าเพื่อนบ้าน แต่ในนี้เราต้องแปลว่า เพราะมันมีประโยคบอกว่า there are two school a museum and a theater นะ มันต้องบอกว่าในละแวกบ้านเราเนี่ย มันจะมีโรงเรียนสองโรงเรียน พิพิธภัณฑ์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแห่ง แล้วก็มีโรงหนังอีกหนึ่งโรงนะ theater เพราะฉะนั้นมันบอก area มันไม่ได้บอกคน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้คำว่า neighborhood เติม hood เข้าไป แปลว่า แถวแถวบ้าน ละแวกบ้านนะเพราะฉะนั้นข้อที่ผิดนั้นเนี่ยมันก็ต้องผิดในข้อที่ข้อไหนดีล่ะ เพราะข้อขีดเส้นใต้ ข้อที่สองนั่นมันไปอยู่ไหน ข้อที่สองเนี่ยมันน่าจะอยู่กับ R เนาะ ข้อที่หนึ่งมันน่าจะอยู่กับ neighbor มันไม่ตรงกัน เพราะนั้นจึงตอบข้อที่หนึ่งนะข้อที่สามมันก็ต้องไปอยู่ที่ and ข้อที่สี่ก็คือ theater R ตัวเลขมันไม่ มันไม่ตรงกับที่ขีดเส้นใต้ ก็เลยงงนิดนึงนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตรงนี้ ต่อมาในข้อที่ สี่สิบห้า สี่สิบห้า นี่เห็นชัดเจนเลย I would like to buy a bottle of milk and a tube of bread มีที่ไหนที่ขนมปังมันจะใส่หลอดนะ บอก participle ผิดนะ participle ของมันนั้นเนี่ย participle ก็คือคำที่มาบอกรูปพรรณสันฐาน อาจจะอยู่เป็นลักษณะรูปพรรณสันฐาน หรืออาจจะอยู่ภาชนะบรรจุก็ได้ แต่ขนมปังนี่มันบอกรูปพรรณสันฐานว่า ฉันเนี่ยอยากจะซื้อ นมสักหนึ่งขวด แล้วก็ขนมปังสักหนึ่งแถว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องใช้คำว่า a loaf of bread tube ไม่ได้ tube มันแปลว่าหลอด มันไม่ใช่ของเหลว นะอยากจะซื้อหลายแถวก็เปลี่ยนจาก F ให้เป็น V แล้วเติม E S ไป แต่นี้ให้มันสอดคล้องกับว่าเออเขาซื้อมา อันนี้หนึ่งเราก็เอาหนึ่งเหมือนเหมือนเดิมจะแก้เป็นพหูพจน์ก็ไม่ว่ากัน ก็แล้วแต่ อะไรล่ะ บังเอิญนิ้วไปกดตรงนี้ เอานะ ต่อมา ข้อที่สี่สิบหกนะ บอกว่า ข้อที่สี่สิบหกก็จะเห็นอีกเหมือนข้อที่มันเป็นประสบการณ์เดิมจากนะ ข้อนี้มา ข้อนี้เขา homework เขาเป็นนามนับไม่ได้นะเขาเป็นนามนับไม่ได้เอานะ เดี๋ยวครูขอเรียงข้อนิดนึง อันนี้สี่ตรงนี้ อันนี้สามคือตรงนี้ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวนะ ข้อที่สี่สิบสามอ่าหนึ่งมันอยู่ตรงไหนอ่าหนึ่งมันตรง how หรือเปล่านะเดี๋ยวนะ คือมันตัวเลขไม่สัมพันธ์กับที่ขีดเส้นใต้ ตัวเลขไม่สัมพันธ์กันกับที่ขีดเส้นใต้นะ แต่สามเนี่ยนะสะขีดเส้นใต้มา เขาขีดเส้นใต้มาหนึ่งขีดเส้นใต้ตรงนี้นะมา อันนี้คือของข้อสี่อันนี้คือของข้อสามข้อสองอยู่นี่ ข้อสามคือ to do อ่านั้นข้อหนึ่งอ่ามันขีดเส้นใต้ไม่ไม่ไม่สัมพันธ์กัน Homework เป็นนามนับไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเห็นมันเป็นข้อที่เกี่ยวพันกัน นะ อันนี้เขาก็จะเหมือนใบ้ให้ เพราะ homework ก็ไม่ขีดเส้นใต้เห็นไหม ถ้าไม่ขีดเส้นใต้ก็แปลว่าเขาถูก แต่ข้อนี้นักเรียนเวลาทำข้อสอบก็บางทีเขาก็มีข้อใบ้แบบนั้นให้มาตั้งแต่ข้อแรก นักเรียนน่าจะ สังเกต นะว่าเขาไม่ขีดเส้นใต้แปลว่าเขาถูกเห็นไหม ตรง homework อ่ะ นะเขาไม่ขีดเส้นใต้แปลว่าเขาถูกแล้วก็ไม่เติม s ด้วยแล้วก็ใส่ many ก็ยิ่งผิดใหญ่เลย ถ้าเราไม่รู้ตรงนั้นนะนะเราก็รู้ว่าเออเนี่ยมันเป็นนามนับไม่ได้ก็ใส่ much แต่ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นนามนับไม่ได้หรือนับได้แต่มันเห็นว่า many ตรงนี้ก็ต้องเติม s แต่เขาไม่ขีดเส้นใต้ไง นะข้อนี้ก็ พลาดไปแบบน่าเสียดายในข้อ สี่สิบสาม ข้อนั้นมันก็เกี่ยวพันกับข้อที่ สี่สิบหก ตรงนั้นเขาไม่ขีดเส้นใต้เขาถูก เพราะนั้นตรงนี้เขาขีดเส้นใต้แต่เติม s ก็แปลว่าเขาผิด ดูง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ นะบางทีโจทย์แปลยากนะ ดูสับสน เราก็ดูเอาตามนี้ เดี๋ยวครูขอเสียเวลาเช็คอีกสักนิดหนึ่งนะ อันนี้ตรง นะ อันนี้ก็ตรงสอง สาม สี่อ่าถูก นะอันนี้สอง อันนี้สองอยู่นี่ อันนี้ อ่าเดี๋ยวนะนะ เดี๋ยวนี้แป๊บหนึ่ง อ่า อันนี้ สอง อันนี้สาม อันนี้ต้องตอบข้อสามก็คือหมายถึง some มันไม่ตรงนะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ หนึ่ง อ่า หนึ่งคืออันนี้ สองคืออันนี้ สามคืออันนี้ สี่คืออันนี้ อ่าเพราะนั้นตอบข้อที่สองถูกแล้ว ต้องเปลี่ยน some เป็น any เดี๋ยวขอเช็คอีกทีนะ อ่าต่อไป อ้าวต่อไปนะ หนึ่งสองสาม สี่อ่า ต่อไปข้อที่สี่สิบหกนั้นเนี่ย ข้อที่สองผิดแบบได้คะแนนฟรีๆ โดยที่นักเรียนอาศัยเส้นเอา หลังจากที่ครูเขา assign assign คือมอบหมายงานให้ในนี้หมายถึงให้การบ้าน นะหลังจากให้การบ้านไปแล้ว นักเรียนทั้งหมดก็ ทำของพวกเขาเสร็จในห้องเรียนไม่ต้องไปทำที่บ้าน นะก็ทำในห้องเรียนเลยมันก็เป็นการโรงเรียนไปไม่ใช่การบ้าน ก็ทำเสร็จที่โรงเรียนไปจะได้ไม่ต้องมีภาระที่บ้าน กลับไปบ้านก็ไปนั่งเล่นเกม นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ เห็นไหมใส่เครื่องหมายคอมมาตรงนี้เอา subordinate clause ไปวางไว้หน้า main clause นะนี่คือ student ของประโยคหลักเขา ประโยครองอยู่ที่ there there ตัวนี้ไม่มี noun ตามก็ถูกแล้วไง นะของนักเรียน นะเพราะนั้นตรงนี้ after เป็นประโยค subordinate clause มาอยู่ตรงนี้ มีประธาน teacher นะ past tense ไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปข้อ สี่สิบเจ็ด Last night my dog Sandy barked loudly ยังไม่มีผิด During the thunderstorm because she was scary ไอ้ scary นะมันเป็นคำ adjective นะเอาไว้ขยายคำนามเช่น scary movie นะ หนังที่ดูแล้ว น่ากลัว scary movie นะ นะก็จะบอกว่า นะ ทีนี้ตรงนี้มันเป็น adjective อยู่หลัง verb to be ตรงนี้ก็คือมันจะแปลว่ากลัว มันเป็น verb แห่งความรู้สึกอะนะเป็น verb แห่งความรู้สึก เป็น causative verb กลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มที่ มันจะมี verb causative verb อยู่สองกลุ่มคือ ไอ้กลุ่มที่มี have make get let นั่นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเป็น verb แห่งความรู้สึก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถูกทำให้รู้สึกกลัว มันจะต้องเป็น verb ของมันคือ scare นะ S C A R นะไม่เติม y แต่ใส่ ed เข้าไป scared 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 นะ ตรงนี้ นะถึงจะถูก เพราะฉะนั้น จึงตอบข้อ สี่ เอานะอันนี้มันมีสองประโยคซ้อนกันอยู่ because เป็นคำเชื่อมในประโยค complex sentence นะในประโยคซ้อน ไอ้เครื่องหมาย comma comma อันนี้ ก็คืออันนี้ subject อันนี้เป็น appositive noun บอกว่า dog ก็ชื่อ Sandy verb เขาอยู่นี่ แล้ว adverb เขา loudly ก็ไม่ผิดอะไรนี่ last night เป็น adverb บอกเวลา during นี่เป็น preposition ก็ไม่ขีดเส้นใต้ไม่ต้องไปมอง นะก็ไม่มีปัญหา ปัญหาก็อยู่ตรงไอ้ประโยค because นั่นแหละ ต่อไปข้อที่สิบ สี่สิบแปด สี่สิบแปด บอกว่า that book laid on teacher table for days before one student picked it up two days ago มันมีสองประโยคซ้อนกันอยู่นะมีคำว่า before เป็นคำเชื่อม ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็ทำเครื่องหมายลูกศรชี้ไว้แล้วทำไมไม่ตอบนะ อันนี้ lie อธิบายกริยางงๆนี่ก่อนนะ lie เนี่ยมันแปลว่าโกหกไม่มีปัญหา ถ้ามันแปลว่าโกหกอ่ะ มันก็จะเติม ed ปกติมันมี e อยู่แล้วก็เติม d ปกติไม่ว่าจะเป็น verb สองหรือไม่ก็ verb สามไม่มีปัญหา แต่ถ้า lie เนี่ยมันแปลว่านอน lie นะ lay lain อันนี้คือ verb สองอันนี้คือ verb สามอ่าแต่ว่าไอ้ lay เนี่ยเป็น verb หนึ่งเอาละเข้าเรื่อง มันแปลว่าวางไว้ พาดเอาไว้ ปูเอาไว้ ตั้งเอาไว้ หรือจะมีความหมายแปลว่า ไก่หรือเป็ดมันก็ออกไข่ อย่างนี้อ่ะทีนี้ช่องสองของมันก็คือ laid lay laid laid ไอ้ข้อนี้หนังสือมันวางอยู่แต่มันวางเองไม่ได้ มันต้องผูกถูกวาง ต้องมีใครไปวางหนังสืออยู่ เพราะนั้นข้อนี้ laid เนี่ยมันคือตรงนี้เป็น verb ช่องสองหรือช่องสามแต่ทีนี้มันเป็นอดีต แล้วหนังสือมันวางอยู่ไม่ได้ หนังสือเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะครู แปลว่าหนังสือนักเรียนเอามาวางไว้หรือครูวางไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้เป็นรูป passive voice ข้อนี้ยากอยู่ แล้วเราเห็นคำว่า for for มันใช้กับ perfect ใช่ไหมเล่านะแล้วมันบอกถึงความเป็นอดีตนะเพราะว่าสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนจะใช้ past perfect เหตุการณ์ที่เป็นอดีตปกติใช้ past simple tense ตรงนี้ก็ใช้ past simple tense แล้วนี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น past perfect ก็ใส่มาสินะ had been laid นั่น อันนี้เท่ากับว่าเป็นช่องสามนะอยู่ตรงนี้เป็น verb ช่องสามนั้นข้อที่หนึ่งผิดข้อนี้ดูยากที่สุดเลยนะบอกว่าไอ้หนังสือเนี่ยก่อนหน้านี้มันวางอยู่ที่บนโต๊ะครูเป็นระยะเวลาหลายวัน for day for เป็นระยะเวลาได้ day เติม s ว่าหลายวัน ก่อนที่มีนักเรียนก่อนที่นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยจะหยิบไปนะเมื่อสองวันก่อน คือมันวางไว้ก่อนแล้วนักเรียนก็หยิบไปทีหลังนั่นเองนะหนังสือมันถูกวางมันวางเองไม่ได้นะก็ใช้เป็นรูป passive voice นะก็เป็น past perfect ไปสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะ เอานะ ต่อไปข้อที่ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า The high school student have been studying hardly แน่ๆๆนะ ไอ้ hardly มันแปลว่าแทบจะไม่นะ hard เฉยๆ มันแปลว่ายาก แปลว่าลำบาก ถ้า hardly เป็น adverb of frequency แปลว่าแทบจะไม่ ก็แปลว่าเออนักเรียนมัธยมปลายนะ อันนี้ใช้ present perfect continuous เน้นความต่อเนื่องว่าเอาแต่อ่าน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 หนังสืออย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อนอย่างหนักเลยเอาจะไม่อย่างหนักมันใช้ hardly ล่ะ hardly แปลว่าแทบจะไม่ เพราะ hard มันก็แปลว่าหนักอย่างหนักอยู่แล้วเป็นทั้ง adjective และ adverb อันนี้ข้อนี้ตอบ สอง ต้องเอา ly ออกไปอย่างหนัก During these three months นะในช่วงระหว่าง สาม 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 เดือน before the national test ก่อนที่จะมีการทดสอบนะแบบ national test ด้วยนะเขาจะแข่งขันระดับชาติให้คำว่า before คำนี้ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นคำเชื่อมนะ ในที่นี้เป็น preposition มันเป็นได้ทั้ง preposition และคำเชื่อม รู้ได้ไงอ่ะ ก็มันไม่ได้ตามด้วยประโยค มันตามด้วย noun ไง มันหยอดคำนามลงไป เอานะ ห้าสิบ อันนี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นเรื่อง agreement of subject and verb each of the girls มันมีคำว่า each แต่แปลแปลว่าแต่ละ ถึงมันจะแปลว่าแต่ละก็จริงอยู่ แต่ว่าเขาถือว่าเป็นเอกพจน์นะ ถือว่าเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น pronoun ไปอ้างอิงถึง girl เป็น pronoun ที่บอกถึงคำบอกปริมาณนะแต่ละในบรรดาของเด็กหญิงทั้งหลายทั้งมวล ในเมื่อมันถือว่าเป็นเอกพจน์ไอ were นั้นก็คงจะไม่ถูกก็ต้องใช้คำว่า was ให้มันสอดคล้องกัน was given จะถูกให้อันนี้เป็น passive voice เหรียญทองนะสำหรับการแสดงที่ดีเยี่ยมนะ in the race ในการแข่งขันเมื่อเดือนที่แล้วนะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดของของนักเรียนนะแต่ครูก็เฉลยอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปส่วนอื่น เอานะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน